ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
วันนี้รวยค่ะ
ครับ
คุณชอบไหมคะชอบซื้อลอตเตอรี่ไหมคะใช่อะ
วันนี้วันแห่งความหวังอ่าต้องลุ้นกันหน่อย
วันนี้นะคะลิซ่าก็เลยมีเรื่องเตือนภัยสำหรับคนที่ชอบซื้อลอตเตอรี่มาฝากกันใกล้วันหวยออกแบบนี้มันจะมีมิจฉาชีพคุณผู้ชม ทั้งทางไลน์หรือว่า Facebook เลยนะ ส่งข้อความมาว่าส่งเงินมาสิ เดี๋ยวเรามีเลขเด็ดให้ล็อกเลขได้ อย่าไปหลงเชื่อเลยนะคุณผู้ชมติดตามได้ในล่าตีแผ่เค้นความจริงค่ะ
รถหรูป้ายแดง บัญชีธนาคาร ปืนพร้อมเครื่องกระสุน และทรัพย์สินมูลค่ารวมกว่า สามสิบเจ็ด ล้านบาท คือของกลางที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ ตรวจยึดได้จากบ้านของผู้ต้องหาในคดีฉ้อโกง หลังแอบอ้างชื่อสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลไปหลอกลวงประชาชน เบื้องต้นพบว่ามิจฉาชีพเหล่านี้จะสร้าง account ทั้ง ไลน์ และ Facebook โดยใช้โลโก้ของกองสลากเป็นรูปโปรไฟล์ ก่อนโพสต์ข้อความเชิญชวนเข้ากลุ่มลับ อ้างล็อกเลขรางวัลได้ โดยต้องเสียค่าสมัคร แปดร้อยถึงหนึ่งพัน บาท หากต้องการเลขเด็ดต้องเพิ่มวงเงินอีก แต่ละเดือนมีรายได้นับ หนึ่ง ล้านบาท
การที่จะหลอกลวงเขาก็ให้สมัครเป็นสมาชิก โดยอาจจะต้องจ่ายเงินค่าสมาชิก เป็นหลักแปดร้อยหรือเป็นหลักพันนะฮะแล้วแต่การ สนทนา ระหว่าง ผู้ต้องหากับกับทางผู้เสียหายนะฮะ ก็ พอเป็นสมาชิกแล้วก็มีการเจรจาเรื่องการจะให้ตัวโลกตัวเลขอะไรพวกนี้นะ เก็บได้ง่ายๆถ้าท่านเข้าไปสู่ สื่อโซเชียลท่านทาง Facebook ก็ตามหรือว่าทางเข้าไป add ไลน์เนี่ยที่ ก็จะมีการโฆษณาว่าสามารถล็อกเลข มี ตามที่ภาพที่เห็นนะฮะว่า สำนักงานสลากสามารถล็อกเลขได้ตรงนั้นนะเป็นจุดย้ำเตือนว่าถ้าพวกท่านจะถูกหลอกแล้ว
ตอนนี้มีหลายร้านปิดหน้าร้านแล้วนะคือขายหมดแล้วอะ
เจ้าของบริษัทมังกรฟ้ายืนยันว่ามีมิจฉาชีพแฝงตัวหลอกประชาชนเรื่องเลขล็อกจริง แต่ส่วนตัวซึ่งเปิดขายสลากผ่านทางออนไลน์ยังไม่เคยมีผู้ร้องเรียนในเรื่องนี้
ทุกอาชีพทุกสายงานนะก็จะมีกลุ่มคนแบบนี้แหละที่คิดจะหาประโยชน์ง่ายๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยที่บอกคือหนึ่งคือ ต้องขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของของคนคนที่เขาเรียกว่าคนที่เข้าไป ดูข้อมูลเข้าไปอะไรแล้วก็ขึ้นอยู่การตัดสินใจของเขาด้วย นะครับเพราะเราไปบังคับใจใครไม่ได้เนาะ
ขณะที่ผู้ค้าสลากยอมรับว่าในช่วงก่อนวันหวยออก มักจะมีเพจที่อ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่กองสลาก รู้เลขที่จะออกในงวดถัดไปโผล่ขึ้นมา บางครั้งคนใกล้ชิดก็ยอมเสียเงินเพื่อแลกกับการเสี่ยงดวง แม้จะสงสัยว่าเป็นมิจฉาชีพหรือไม่
หวยนี่นะ มาจากกองสลากหลุดมา นู่นนี่นั่นก็มี แล้วก็กดไลน์กดแปดแปดมั่ง กดโอเคมั่ง กดนู่นกดนี่มั่ง แล้วมันก็จะขึ้นมาให้เราเห็นว่า มีเลขขึ้นมา แต่ว่าออกไม่ออกเราไม่รู้ เขาบอกแม่นมาก แม่นมาก เราก็ไม่รู้ว่าแม่นมากคืออะไร ทีนี้ว่ามันมีคนกด เพราะว่าคนเขาก็อยากรวยเนาะ มันซ้ำเติมในความสมัครใจที่เขาอยากจะเล่น <chuckles>
ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่สามารถจับกลุ่มผู้ที่โฆษณาชวนเชื่อเรื่องเลขล็อกรางวัลได้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งกลลวงจะปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัย จากเดิมที่เคยส่งจดหมายไปตามบ้าน แต่ตอนนี้เน้นใช้เทคโนโลยีเป็นหลัก โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลย้ำว่าการมุ่งเน้นกวาดล้างขบวนการเหล่านี้ ยืนยันได้ว่ากองสลากไม่มีการล็อกเลขอย่างแน่นอน สุชาติอินตรอนถ่ายภาพ นิชาอภิรักษ์วนานนท์ทีมข่าวช่องวัน รายงาน
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ